ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับ week นี้เป็น week ที่ 2 นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ หาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการสร้างเกมด้วยโปรแกรม Constuct 2 นะคะ โปรแกรม Constuct 2 นะคะ เป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนาด้วยบริษัท Skyla นะคะ โดยสองพี่น้อง Ashley กับ Thomas นะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีชื่อว่า Constuct Classic นะคะ และต่อมาด้วยแนวโน้มของเทคโนโลยีที่เป็น HTML5 นะคะทำให้มีการเปลี่ยนแปลง ในการพัฒนาเกม จนกลายมาเป็น Constuct 2 นะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนประกอบของหน้าจอโปรแกรมนะคะ ประกอบไปด้วย 6 ส่วนหลักๆ ดังนี้นะคะ ส่วนที่ 1 Property Bar ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดคุณลักษณะ นะคะของ Object ต่างๆ ซึ่งจะมี คุณลักษณะมากมายนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละ Object ที่เราเลือก ส่วนที่ 2 เรียกว่า Layout View นะคะ Layout View ก็คือส่วนที่อยู่ใน กรอบสีเขียวอันนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า Layout View ค่ะ ก็คือพื้นที่ทำงานของเรานั่นเอง ส่วนที่ 3 นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 4 ก็คือ Project Bar แล้วก็ Layer Bar นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่โชว์ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในโปรเจกต์ของเรานะคะ แล้วก็โชว์ Layer ลักษณะ Layer ก็จะเป็นลักษณะ Layer ของคล้ายๆกันกับใน Photoshop นะคะ ส่วนที่ 5 Object Bar นะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะโชว์วัตถุต่างๆที่มีนะคะในโปรเจกต์ของเรา และส่วนสุดท้ายนะคะ เรียกว่า Ribbon ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนพวก Tool หรือว่าเครื่องมือต่างๆนะคะ ก็จะโชว์ในส่วนนี้ อันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในการออกแบบและสร้างตัวละครนะคะ เราก็จะต้องมารู้ก่อนว่า sprite คืออะไรนะคะ แล้วก็มีวิธีการสร้างอย่างไรนะคะ เรามาดูความหมายของ sprite ก่อนนะคะ ตามพจนานุกรมนะคะ sprite ก็คือนางไม้นะคะ เทพพยดา แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ ในการสร้างโปรแกรม ในการสร้างเกมด้วยโปรแกรม Constuct 2 เนี่ย ความหมายของ sprite นะคะ ก็คือตัวแทนของภาพของวัตถุทั้งหมด นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวละครหรือเป็นต้นไม้ก้อนหิน ดวงจันทร์ ภาพพื้นหลังลักษณะนี้ก็ได้นะคะ จะไม่ได้หมายถึงแค่เป็นนางไม้หรือเทพยดาอย่างเดียวนะคะ เรามาดูวิธีการสร้าง sprite นะคะว่า เราจะสร้างด้วยวิธีการอย่างไร วิธีการที่ส่วนใหญ่นะคะที่ใช้ในการสร้างก็คือจะใช้โปรแกรม ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างรูปภาพนะคะ อย่างเช่น Paint Adobe Photoshop Illustrator ในการสร้างตัว sprite ของเรา ซึ่งไฟล์ที่ได้นะคะก็จะเป็นไฟล์รูปประเภท JPG PNG ลักษณะนี้นะคะ ซึ่งตัว sprite เนี่ยเราก็จะ Import นะคะเข้ามาในเกมของเรา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างนะคะ อันนี้คือหน้าตาโปรแกรมของ Constuct 2 นะคะ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะคะ เราก็ ทำการ new project ขึ้นมาก่อนนะคะ ไปที่คำสั่งไฟล์แล้วเลือก new นะคะ หลังจากนั้นจะมี pop up นะคะ เด้งขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ template นะคะ ให้เลือกเป็น empty project ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเข้ามาใน หน้าโปรเจกต์ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ หน้าโปรเจกต์ของเราคือลักษณะนี้นะคะ Layout นะคะ ก็คือส่วนทั้งหมดในนี้นะคะ ส่วนทั้งหมดเลย ส่วน Windows นะคะ Windows Size ก็คือพื้นที่ที่จอจะเห็นนะคะ ที่การแสดงภาพผ่านหน้าจอจะเห็นก็คือจะเห็นเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ส่วนอื่นนะคะที่เป็น Layout View ก็จะไม่เห็น ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมากำหนดนะคะ พื้นที่ของเราก่อน พื้นที่ Windows Size นะคะ จะกำหนดตรงนี้นะคะ มาที่ Property นะคะ เสร็จแล้วเลือก Project Property นะคะ กด View เสร็จแล้วกำหนดเลยค่ะ ในที่นี้จะกำหนดเป็น 1138 นะคะ แล้วก็ ความกว้างนะคะ 640 พิกเซลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมากำหนด Windows Size ด้วยนะคะ หรือว่า Layout Size นะคะ ตรงนี้ อันนี้กำหนดเป็น 640 แล้วก็ จะยาวเกินจาก Windows Size นิดนึงนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้คือ หน้า ความกว้างนะคะของเกมของเราก็คือจะประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะ ลอง สร้าง sprite นะคะที่เป็นพื้นหลังก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน layer นี้นะคะ เปลี่ยนชื่อมัน เปลี่ยนจาก layer 0นะคะ เปลี่ยนเป็น background นะคะ BG หรือว่า background นะคะ layer นี้ก็จะเก็บพื้นหลังทั้งหมดนะคะ วิธีการที่จะสร้าง sprite นะคะ ก็คือคลิกขวานะคะ บนพื้นที่ Layout เสร็จแล้วเลือกคำสั่ง insert new object นะคะ เสร็จแล้วเลือก sprite เสร็จแล้วเราตั้งชื่อนะคะว่าเป็น BG 1 นะคะ ก็คือเป็นพื้นหลัง อันที่1 เสร็จแล้วนะคะ จะมี เคอร์เซอร์ของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก ให้เราคลิกซ้ายลงนะคะ บน Windows Size ของเราเนี่ยนะคะ โอเค อันนี้คือวิธีการเพิ่ม sprite นะคะ จะใช้วิธีการโหลดไฟล์ from โหลด image from file นะคะ ก็คือเราจะมีรูปไว้แล้วนะซึ่งรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่คุณครูให้ไว้ใน Edmodo นะคะ จะเป็น v2 Resource ซึ่งพวกเราเนี่ยสามารถที่จะไปดาวน์โหลดลงเครื่องได้นะคะไปที่ background นะคะ เดี๋ยวเอา background set 3 ลงมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วกด open ค่ะ เสร็จแล้วกดปิดไปเลยนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ sprite อันที่ 1 ของเรานะคะ ก็คือพื้นหลังนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเราเพิ่มนะคะ เพิ่มพื้นหลังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คลิกขวา เสร็จแล้วกด insert new object ค่ะ เลือก sprite เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนชื่อมันเป็น bg_2 นะคะปึ๊บ เสร็จแล้วกดคลิกเมาส์ซ้ายนะคะ แล้วไปที่ load image from file เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเลือกพื้นหลัง เดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อนนะคะ เอาอันนี้มาก่อน หรืออันนี้ดี โอเค เอาอันนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ว Open ก่อน โอเค เสร็จแล้วเราปิดไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือพื้นหลังเราก็จัดตำแหน่งนะคะ ในส่วนที่เกินจากตัว Windows ของเราไปนะคะ มันก็จะไม่โชว์ ต่อมาเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม คลิกขวาเลือก Insert New Object นะคะ เลือก Sprite เหมือนเดิม BG 3นะคะ ตอนนี้ BG 3โอเค กดเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วจัดตำแหน่งให้สวยงามนะคะ จัดตำแหน่งให้สวยงาม โอเค ตอนนี้เราได้ sprite ที่เป็นพื้นหลังของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มนะคะ เราจะมาเพิ่มตัว layer นะคะ วิธีการเพิ่ม layer นะคะ ก็คือมาที่เครื่องหมายบวกนะคะเสร็จแล้วเราเปลี่ยนชื่อนะคะ จากตัว BG นะคะ layer ที่2ของเราเปลี่ยนเป็น ground แล้วกันค่ะ ก็คือพื้นเหยียบนั่นเอง GROUND นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราคลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ insert new object นะคะ ground หรือว่าพื้นเหยียบของตัวละครนะคะ เราจะเลือกเป็น Tile background นะคะ เสร็จแล้วเราเลือก เราเปลี่ยนชื่อมันนะคะ เป็น TB TB 1แล้วกัน โอเค กด insert นะคะ เสร็จแล้วคลิกที่พื้นที่ว่างนะคะ คลิกเมาส์ซ้าย ไปที่ load image from file เหมือนเดิมนะคะ ตัว tile background ของเรานะคะ จะอยู่ที่ tile นะคะ เสร็จแล้วไปที่ green นะคะ เดี๋ยวเราเลือกเป็น tile green ขึ้นมาก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วกดปิดไปเลย อันนี้คือพื้นเหยียบ พื้นเหยียบก็คือพื้นที่ที่ให้ตัวละครนะคะเหยียบนะคะ หรือว่าตัว player ของเราเหยียบนั่นเอง โอเคกำหนดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่ม tile background ขึ้นมาอีกอันนึงนะคะ คลิกขวาเลือก insert new object นะคะ เลือก tile background นะคะ เสร็จแล้วเป็น tb 2 tb underscore 2นะคะ โอเค เราเลือกเป็น tile green ตัวนี้นะคะ tile green 05 เสร็จแล้วกด open ค่ะ เสร็จแล้วกดปิดไปเลยอันนี้ย่อมันลงมาลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาวัตถุ 2 ชิ้นนี้มาต่อกันนะคะโอเค เดี๋ยวให้มันเท่ากันนะคะลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือพื้นเหยียบนะคะ ถ้าเรามีตัวละครนะคะ ตัวละครก็คือจะเหยียบบนพื้นตรงนี้นะคะ ต่อมา เดี๋ยวเราเพิ่ม layer นะคะ เป็น layer ที่3เป็น layer เปลี่ยนชื่อมันเป็น layer เกมนะคะ ใน layer เกมนี้นะคะ ก็จะเก็บตัวละครต่างๆนะคะ ตัว player ตัวศัตรูต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ จะอยู่ในเกม ส่วน ground ก็คือพื้นเหยียบนะคะ ก็จะเก็บวัตถุที่เป็นพื้นสำหรับให้ตัวละครเหยียบทั้งหมด แล้วก็ BG ก็จะเป็นพื้นหลังนะคะทั้งหมด โอเค คลิกที่เกมนะคะ เสร็จแล้วเราคลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ insert new object นะคะ เสร็จแล้วเลือก sprite sprite ของเรานะคะ sprite ตัวที่1เราตั้งชื่อว่าเป็น sprite player แล้วกันค่ะ player เสร็จแล้วกด insert นะคะ วิธีการสร้างนะคะตัว player รูปแบบหนึ่งนะคะ สามารถที่จะทำแบบ manual แบบนี้ได้นะคะ ก็คือใช้ brush นะคะในการวาดปึ๊บวาดตัวละคร ซึ่งมันอาจจะไม่สวยนะคะ ลักษณะนี้มันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่นิยมทำนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างนะคะ วิธีการสร้างตัว player นะคะว่าจะสร้างอย่างไรให้สวยแล้วก็เร็วนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่สไลด์นะคะ เรากลับมาที่สไลด์ของเรานะคะ ในการสร้าง sprite นะคะครูมีโปรแกรมแนะนำนะคะ เป็นโปรแกรมที่ เราสามารถที่จะสร้าง sprite ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็สวยงามด้วย เพราะว่าเขาเป็นเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับสร้างตัวละครนะคะ ที่จะใช้ทำเกม นะคะ คือเว็บไซต์นี้เลยค่ะ Maple นะคะ maples.im นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่เว็บไซต์นี้นะคะว่า จะมีวิธีการในการสร้างตัว sprite ของเราได้ยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เว็บไซต์นะคะ อันนี้คือหลังจากที่เราเข้ามาที่ Maple นะคะ .im อันนี้คือหน้าแรกนะคะ เขาก็จะมีตัวละครหลักให้เรานะคะ เสร็จแล้ว เขาก็จะมี tool ฝั่งนี้ค่ะ ให้เราสามารถปรับแต่งนะคะตัวละครได้ เดี๋ยวสิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ ไปที่ Character นะคะ เสร็จแล้วเลือก Face Accessory นะคะ ก็คือหน้าตาของตัวละครนั่นเอง นะคะ เราอยากให้ตัวละครหน้าตาเป็นยังไง เราเลือกคลิกนะคะ สังเกตดูตาก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเราเพิ่ม หน้าเข้ามาให้เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนต่อมานะคะ Eye ก็คือใส่แว่นตา ถ้าอยากใส่ก็คลิกนะคะ ลักษณะเช่นปุ๊บ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอานะคะ เราก็กดเครื่องหมายลบตรงนี้ไปนะคะ ไปดูส่วนอื่นค่ะ earring อันนี้ก็ ตุ้มหู แหวน เข็มขัดนะคะ pocket item shoulder accessory นะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อที่ accessory นะคะ accessory เดี๋ยวนะ character มาใส่ที่ character ใส่ผมก่อนนะคะ เราเลือก hair นะคะ เลือก hair เอาผมแบบไหนดี โอเค นี้เท่แล้ว เอาแบบนี้ แบบไหนดี เดี๋ยวเลือกเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาดูที่หน้าค่ะ อันนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ อยากให้ อันนี้ก็จะมีตาให้เราเลือกเยอะขึ้นนะคะ เราชอบแบบไหน เราก็เลือกเลย ชอบแบบตากลมโตแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะดูเข้มขึ้นนะคะ ก็จะมี ตาที่เป็นลักษณะของผู้ชายด้วยนะคะ ซึ่งคิ้วมันจะหนา นิดนึง เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ หรือจะเลือกที่เพศตรงนี้เลยก็ได้นะคะ มันก็จะ ฟิลเตอร์ให้ว่าเราจะดูเฉพาะ สำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ โอเค เอานี้ดีไหม บาง ฟังก์ชันมันก็ไม่ยอมให้เราเลือกนะคะ เพราะว่าเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ ที่เขาก็น่าจะเก็บตังค์นะคะ มันน่า โอเค อันนี้น่าจะโอเคแล้วนะคะ เสร็จแล้วมาที่ แชร์ไม่เอานะคะ อันนี้คือเก้าอี้ หรือว่ายานพาหนะของตัวละครเราไม่เอานะคะ เรามาที่ accessory อีกนะคะ โอเค อันนี้คือ accessory ที่จะใส่ให้กับใบหน้านะคะ มีใส่แมสด้วย เผื่อบางคนชอบใส่แมสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ เราน่าจะมีชุดอยู่ตรงไหน น่าจะเอเมอร์นะ โอเค อันนี้ก็คือ ผ้าคลุมนะคะ เสื้อคลุม เราก็สามารถที่จะเลือกได้ แต่เลือกเยอะก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ accessory เยอะเกินไปนะคะ โปรแกรมก็จะไม่ยอมให้เรา ดาวน์โหลดนะคะ อันนี้คือหมวก มีหมวกให้ใส่ด้วยนะคะ ถ้าใส่หมวก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน top เสื้อนะคะ จะใส่เสื้อแบบไหนดี ขอเป็น เสื้อกล้ามธรรมดาเท่ๆ อันนี้ดีกว่าเนาะ โอเค โอเค overall นะคะ overall ก็คือ ชุดทั้งชุดเลย ลองใส่ โอเค นี่ก็โอเคนะคะ ส่วนอันนี้ bottom ก็คือ กางเกง ใส่ได้ไหม เพราะว่า เราไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ ถ้าเราอยากได้กางเกงเราก็ต้อง ลบชุดออก นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ top นะคะ top กับ bottom ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่รองเท้าให้ด้วยนะคะ รองเท้าใส่ได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบอื่น คาดว่ารองเท้าจะไม่ได้นะคะ แต่เราลบบางส่วนออกไปนะคะ ถ้าเราลบบางส่วนออกไปนะคะ ฟังก์ชันมันก็จะสามารถที่จะใช้ได้ เดี๋ยวเราธรรมดาไปก่อนนะคะ รองเท้าน่าจะไม่ได้คู่นี้ วิ่งรองเท้าแตะเลยดีไหมคะ แบบนี้เลย <laughs> โอเค สมมุติว่าเราได้ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลืม เราสามารถที่จะ เพิ่มนะคะ อาวุธให้เขาได้นะคะ อาวุธ อันนี้คือโล่นะคะ เรามีโล่ไหม เราอาจจะใส่สักอันหนึ่งเพิ่มอาวุธนะคะ อันนี้ชูรองเท้า โอเค นี่กรบถุงมือนะคะ ถุงมือด้วยดีไหม เอาถุงมือด้วย โอเค เสร็จแล้วนะคะ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ มาที่ตัวละครนะคะ เสร็จแล้วมันจะมี pop-up อันนี้เด้งขึ้นมา ให้เราเลื่อนลงมานะคะ เสร็จแล้วเลือกดาวน์โหลดนะคะ Sprite Sheet นะคะ ปึ๊บ ถ้าสำหรับคนไหนที่โหลดไม่ได้นะคะ ก็ลองลบ ตัว accessory พวกนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนะคะ เขา ก็ไม่อยากที่จะให้เราใช้เยอะนะคะ ก็จะจำกัดจำนวนนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่ชิ้นนะคะ ถึงจะไม่ยอมให้โหลด ก็ลองเพิ่มไปเสร็จแล้วถ้ามันโหลดไม่ได้ก็ลดลงทีละอันละกัน อันนี้คือ Sprite Sheet นะคะที่ เราสร้างเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างใน Sprite Sheet นะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยว extract นะคะ โอเค เดี๋ยวแตกไฟล์นิดนึงนะคะ หลังจากที่แตกไฟล์เสร็จแล้วเราเปิดเข้ามานะคะ สังเกตดูเนี่ยค่ะ มันจะสร้างให้เราเยอะมาก เยอะจริงๆ แต่เรามาดูที่ default ก่อนนะคะ default ก็คือค่าเริ่มต้นนั่นเอง เปิดเข้าไป อันนี้คือเนี่ยค่ะ ตัวละครที่เราออกแบบเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ใน default นะคะ เนี่ยค่ะ น่าโกรธ น่าโกรธนะคะ มีพฤติกรรมน่าโกรธด้วย เนี่ย แบบนี้นะคะ เท่ไหมล่ะ โอเค กลับมาที่ Constuct 2 ของเรานะคะ เสร็จแล้วเปลี่ยนตัวละครค่ะ เปลี่ยนตัวละครนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ เราจะโหลด from file นะคะ โอเค แต่สำหรับครูเดี๋ยวครูใช้ตัวอันนี้นะคะ ไม่ใช้ตัวล่าสุดนะ โอเคครูใช้ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาท่ายืนนะคะ ท่ายืนก่อน นี่ อันนี้คือตัวละครของเรา เสร็จแล้วนะคะ เรามาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ คลิกขวาเลือก rename นะคะ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นท่า stand นะคะ เสร็จแล้วกด enter โอเค ปิดไป ตอนนี้ตัวละครของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้ว ถ้าเล็กไปก็ขยายนะคะ สามารถขยายได้ ดับเบิลคลิกอีกรอบค่ะ ดับเบิลคลิกที่ตัวละครนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มนะคะ เพิ่มแอนิเมชันนะคะ เป็นแอนิเมชันที่ 2 อันนี้เดี๋ยวเพิ่มเป็น walk นะคะ ก็คือพฤติกรรมการเดินนั่นเอง ดับเบิลคลิกที่ walk ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วคลิกขวาที่ animation frame เลือก import frame from file นะคะ เสร็จแล้วกลับมาที่เนี่ยค่ะ มันจะเด้ง pop up ให้เราเลือกนะคะ เรามาเลือกที่เนี่ยค่ะ พฤติกรรมการเดิน โอเค เดินที่ 0 ถึง 4 นะคะ โอเค open เสร็จแล้วอันนี้ลบนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้พฤติกรรมการเดินแล้วนะคะ ใน Animation Frame นะคะ ก็จะมีเฟรมที่ 0 1 2 3 4 นะคะ ถ้าเราอยากรู้เราก็ลอง preview ดูค่ะ ก่อน preview เดี๋ยวเราตั้งค่านิดนึงนะคะ ในการเดินนะคะ ถ้าเราคลิกเดินนะคะ speed อันนี้คือความเร็วในการเดิน เดี๋ยวเรากำหนดใหม่นะคะ เป็นสัก 8 นะคะ ก็คือเพิ่มความเร็วนิดนึง เสร็จแล้ววนลูปก็คือจะให้มันวนลูปไหม เรากด yes นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราลอง preview ดูค่ะ นี่ค่ะ คลิกขวาที่ walk นะคะ เสร็จแล้ว preview พฤติกรรมการเดินนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค เราปิดไป เดี๋ยวเราเพิ่มพฤติกรรมอีกอันนึงนะคะ ก็คือ jump นะคะ add animation คลิกขวาเลือก add animation เสร็จแล้วเปลี่ยนชื่อมันเป็น jump โอเค ดับเบิลคลิกที่ jump นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มนะคะ รูปนะคะ ตรงนี้ รูปไหนคือ jump เอ่ย เราเลือกเป็นแบบ jump ใช่ไหมคะ โอเค เลือกอันนี้นะคะ คือ jump เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วปิดไปเลย โอเค ตอนนี้แอนิเมชันของเรานะคะ ก็จะมีพฤติกรรมก็คือเดิน ยืนเฉยๆ เดิน แล้วก็จัมป์ อันนี้คือวิธีการสร้างนะคะ ตัว sprite เราก็จะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาต่อในคลิปที่ 2 นะคะ ก็คือจะทำให้ตัวละครนะคะ เดินตามที่เรากำหนดนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้